ทีมข่าวโฮมทีวีค่ะลงสำรวจพร้อมนายปิยะโยมา หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการขนส่งจังหวัดขอนแก่น ซึ่งนำเจ้าหน้าที่บขส.ขอนแก่นลงพื้นที่ภายในสถานีปรับอากาศจังหวัดขอนแก่นและบขส.ขอนแก่นค่ะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนพนักงานขับรถประจำทางและพนักงานประจำรถทุกสาย ไม่ให้เปิดหนังที่ติดเรท R หรือว่าหนังที่มีเนื้อหารุนแรง หรือหนังที่เกี่ยวกับสงครามให้กับผู้โดยสารได้ดูค่ะ หลังจากมีประชาชนร้องเรียนไปว่ามีรถทัวร์บริษัทของขนส่งจำกัดนะคะ ได้ลักลอบเปิดภาพยนตร์ดังกล่าว ในขณะที่มีผู้โดยสารหลายเพศหลายวัยโดยเฉพาะเด็กนั่งไปด้วย นายปิยะกล่าวว่าได้ทำหนังสือสั่งการไปยังฝ่ายธุรกิจการเดินรถบขส.และท่ารถปรับอากาศขอนแก่น ให้หามาตรการกวดขันเรื่องดังกล่าวแล้ว ซึ่งหากตรวจสอบพบว่ารถคันใดนะคะ มีพฤติกรรมเช่นนั้น แม้จะเป็นการกระทำผิดของพนักงานทางบริษัทก็ต้องรับผิดชอบค่ะ โดยจะมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท ส่วนพนักงานขับรถที่กระทำผิดโทษนั่นก็คือให้ออกแล้วก็ลงทัณฑ์หรือว่าตักเตือนนะคะ ทั้งนี้ค่ะ หากผู้โดยสารนั้นพบการกระทำผิดสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดขอนแก่นได้ทุกแห่ง หรือว่าร้องเรียนไปทางสายด่วนก็ได้นะคะ 1534 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ด้านนายโกศลขวัญนอนอายุ 28 ปี พนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์ กล่าวว่าทางบริษัทนครชัยแอร์จะมีการประชุมเรื่องการให้บริการบนรถอยู่เสมอ ดังนั้นขอยืนยันค่ะว่าประเภทหนังที่ตกเป็นข่าวไม่มีฉายอยู่บนรถทัวร์นะคะ แล้วก็หนังที่นำมาเปิดในทีวีของรถทัวร์ของนครชัยแอร์นั้นบริษัทจะต้องเป็นผู้ตรวจสอบ และนำมาให้พนักงานขับรถทุกคัน ซึ่งพนักงานประจำรถจะไม่มีสิทธิ์นำหนังอื่นมาฉายอยู่บนรถทัวร์ของบริษัทเด็ดขาดค่ะ
ก็ แต่เข้าใจว่าบางรถบางคันอาจจะ คนขับเนี่ยบางทีอาจจะไปเอาซื้อหนังมาเปิดเองประเภทนั้นในส่วนในลักษณะนั้นเนี่ยทางเราเองก็มีเจ้าหน้าที่นะครับในสถานีมีเจ้าหน้าที่ที่จะกำกับดูแลซึ่งจะขึ้นไปตรวจสอบอยู่เป็นประจำนะครับ ตรวจสอบอยู่เป็นประจำที่ถ้ามีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนั้นก็รบกวนผู้โดยสารนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารทุกแห่งนะครับหรือร้องเรียนโทรศัพท์สายด่วนนะครับ1564นะครับตรงนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาการบริการให้ มีความปลอดภัยแล้วก็ลดปัญหา ในเรื่องความรุนแรงต่างๆนะครับ มีโทษปรับนะครับ ปรับไม่เกิน 20,000 บาทตัวนั้นเป็นโทษซึ่งความผิดของบริษัท แต่ทีนี้เนี่ยตัวพนักงานเองเนี่ยถ้าพนักงาน ตรวจแต่ละบริษัทเขาจะมีระเบียบ ถ้าตรวจพบเนี่ยตรวจพบปุ๊บทางเราก็จะแจ้งไปทางบริษัท แล้วก็เอากับทางบริษัท ซึ่งบริษัทเขาก็จะลงโทษพนักงาน ซึ่งมันเป็นระบบการให้บริการบนรถนะครับบนรถ